นี่เราจะแก้ปวดหลังแล้วก็ปวดสะโพกด้วย
ปวดหลังปวดสะโพกสองข้าง
ลุกขึ้นเนี่ย ให้ลุกขึ้นนี่ประมาณสัก20-30 ครั้ง ตอนนี้เราให้ใช้น้ำมันครีมเลยนะ เพราะว่าถ้าคนเป็นโรคเบาหวานขูดมากๆแล้วมันถลอก เพราะฉะนั้นต้องใช้น้ำมัน oil จอห์นสันนะซื้อติดตัวไว้
ปวดหลังปวดสะโพก
เนี่ย ให้มันขูดตรงร่องเนี่ยร่องเนี่ยขึ้นไปร่องเนี่ยร่องเนี่ย ลากขึ้นไป
เราต้องใช้แรงไม่เยอะหรอคะ
ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ เราอย่างนี้20แรกเราจะนวดขึ้นก่อนพอนี้ตอนไปออกหน่วยอาจารย์ทำแล้ว เพราะว่า มันทำจมูกไม่ได้แล้วก็เลยไปทำหู
ตรงร่องเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ตรงร่องเลยกดเนี่ยลากขึ้นไปเลยนี่ลากขึ้นไปเลย ให้มันตรงร่อง
น้ำหนักประมาณ
อันเนี้ยเราดูเงาะเห็นไหมได้ไหมไม่ใช่เราดู เนี่ย อันนี้
ต้องเอาน้ำมัน oil แล้วอาจารย์นะเขารู้สึก
ออยถ้าออยมันจะผิวกว่า
ปวดหลังปวดสะโพก
ไม่ต้องแรงครับแรง
ปวดสองข้างเลย
สะโพกนี่ปวดนี่ปวดสะโพกปวดหลังนี่หายเลย หายเลยแต่ทำเวลาประมาณสัก5 นาทีนะ รูดไปโคทีอันนี้เราก็